เป็นป่าหูลิงเนาะจ้า ป่าหูลิงมันเป็นป่า เอ่อ ป่าร้าง นาร้างที่แบบว่าถูกธนาคารมายึดจั่งซี้นะ มันก็เลยบ่ทันได้มี เอ่อ ไผมาเฮ็ดหยังอยู่ตรงทุ่งนานี่เนาะ มันก็สิเป็นทุ่งนาล่ะนี่ ก็สิเป็นป่า มันจะมีป่าหูลิง เอ่อ คนทั่วทั่วไปก็บ่มีฟืน ก็สิได้มาหาฟืนในป่าหูลิงแดนนี้เนาะ เพราะว่ามันก็มีอยู่สองสามหม้องนี่ล่ะที่มันเป็นนาร้าง บ่แม่นนาอันที่บ่มีคนอยู่ดอก แบบว่าถูกธนาคารยึดจั่งซี้นะ เอาไปอันนั้นธนาคารอิหยังสักอย่างนี่ล่ะของเพิ่นนี่ล่ะ มันก็เลยยังมีป่าอยู่นี่สองสามแถบนี่ล่ะ อยู่สองสามแถบสองสามแห่งนี่ล่ะ พอที่จะจะหาฟืนได้อยู่เนาะ ซุมื้อนี้ก็ได้ แต่หลายหลายหม้องหลายหลายที่ก็จะ เอ่อ ปลูกยางกันเบิดแล้วจั่งซี้เนาะ มันก็จะหาฟืนยาก เพราะว่ามันเป็นที่ของแต่ละบุคคล เป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ คนภายนอกก็เข้าไปหาฟืนอิหยังบ่ได้จั่งซี้นะ แต่โชคดีที่บ้านแอ๋วเด็กบ้านนอกนี่ก็ยังบ่ทันได้มีถึงขนาดนั้นที่แบบว่าหาฟืนบ่ได้หั้นนะ แต่ว่าอีกจักสิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็บ่แน่แหล้วเนาะ อาจจะบ่มีหม้องหาฟืนจั่งซี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้แก๊สมันก็แพง เราก็ต้องประหยัดแก๊ส เราก็เลยต้องหาฟืนไปใช้ในการหุงหาอาหารเนาะ ประหยัดแก๊สได้เราก็จะประหยัดจั่งซี้เนาะ ถ่านก็มีอยู่ ถ่านก็ อั่น แพงคือกัน กระสอบ อั่น อั่น อะ หัวอาหารปลาน่ะก็ร้อยแปดสิบบาทละ เกือบสองร้อยแล้วเนาะนี่ก็ได้ เอ่อ ถ่านนี่เราก็เอามาไว้ท่าปิ้งย่างซื่อซื่อดอก เพราะว่าช่วงปิ้งย่างมันก็ต้องใช้ถ่านเนาะ เพราะว่าใช้ฟืนบ่ได้ เพราะว่ามันสิ เอ่อ ควันเนาะ <laughs> นี่เราก็มาหาฟืนเนาะ อันนี้ก็ป่าหูลิงทั้งนั้นเลยนี่แถบนี่ อันที่ที่มองมองไปเห็นเนี่ยก็คือต้นหูลิง ที่มันเป็นแบบว่าไม้ ไม้ที่มันแน่นน่ะแหม ไม้ที่มันแน่นเวลาเราก่อฟืนก่ออิหยังซี้แล้วมันก็สิเป็นถ่านดีจั่งซี้นะ มันก็เป็นตาน่าใช้อยู่ ไคกว่า อั่น อ่า ฟืนยาง ฟืนต้นยางน่ะมันก็สิไหม้เร็ว มันจะบ่ค่อยเป็นถ่าน
กว่าสิได้ฟืนแต่ละแบกแต่ละแบกเนาะ ฟันเมื่อยอยู่เด้
ต้นหูลิงนี่ก็เป็นบางที่เดะ บางที่ก็บ่มีเดะ อั่น ต้นหูลิงมันก็จะขึ้นตามป่าแต่ละหม้องแต่ละพื้นที่ก็สิบ่ค่อยมี บ่ค่อยคือกันเนาะ มันก็ลำใหญ่อยู่เดะ มันก็ต้นใหญ่อยู่หั้นนะ อันนี้คือต้นดิบมันเนาะ ต้นดิบนี่มาเราก็ฟันเอาไปเฮ็ดฟืนเอาไว้โดนโดนเนาะ นี่ด้านหลังนี่แม่นเบิดเลยนี่ต้นหูลิง เอาฟืนดิบมันไปเราก็เอาไปฟันตากแดดให้มันหมาดหมาด เราก็ใช้หุงหาอาหารได้แล้ว มีแต่ลำใหญ่ใหญ่ต้นใหญ่ใหญ่ ช่วงฝนตกลงมานี่ก็แฮ่ง อั่น เนาะ แฮ่งขึ้นดก แฮ่งได้ขึ้นงามหลายพู้นน่ะ มีแต่ลำใหญ่ใหญ่